สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยอีสานบ้านเฮาสู้ผู้ทุกคนเนาะครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวสกลอีกคือเก่าพี่น้องช่วงบ่ายๆบ่าวสกลสิพาพี่น้องมากินหมักส้มพี่น้องหมักส้มโอ กับ พริกน้ำปลา น้ำปลาแดกน้ำปลาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินส้มหมักส้มโอนำพี่น้องนำบ่าวสกล มาพี่น้องลงมือเถอะ แก้แดดพี่น้องเอ้ย
ของยายก่อน
อืมเครื่องแต่เนี่ย
ลงมาแต่โคกพี่น้องมาแต่ไปหาเห็ดมาหั่น เลยกินหมักส้มโอแก้แดด ไปหาเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ได้พอได้อยู่ได้กิน หน้าหลายก็เลยมาเฮ็ดหมักส้มกินแก้แดดพี่น้อง เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดอากาศก็ได้ ฝนตกอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยเบิดคืน มันจะงามมันจะเห็นแดดนี่ล่ะ
เขาก็ลบเหมือนกัน
ลองดูตรงนี้
เจ้าว่าเนี่ย ที่ทุกคนไปซื้อของที่พ่อ ซื้อของที่พ่อลูกครับ
ไปถึง ของท่าน
นี่พี่ แม่ขอได้ปะ เนี่ย
ได้
อาวุธโอ้ของมันนี่
ได้ ขายดีค่าก็เป็น ก็กว่าเขา
อยากอยู่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ มากินเป็นหมู่บ่าวสกลนั่น
นะ
บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยกินส้ม
คือแม่เป็นคนทำเสือให้แม่ก่อนเลย นี่
ผิดพลาดมาเลยบ่าวสกลขอโทษขออภัยไว้นำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอาให้เขาได้บ่าวสกลเด้อพี่น้อง
นี่นะ
โอ้
เพราะลูกว่าให้มันดีนะ
สำหรับคลิปนี้บ่าวสกลก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เห็นรับ ชมรับเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวสกลในเด้อพี่น้อง บ่าวสกลก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบอกขอบใจพี่น้องหลายหลาย พลาดประการใดบ่าวสกลขอโทษขออภัยไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ อย่าถืออย่าซ่าบ่าวสกล